อ่ะแล้วเคยเจอมิจฉาชีพในห้างสรรพสินค้าบ้างไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
ไม่เคยไปห้าง กลางวันนี่คือนอน
ใช่ใช่กลางวัน
นึกว่าไปเดินตลาดสด
ไม่
ไม่เคย
แทบจะไม่เคยเลย
อ่ะแล้วแบบว่าเคยได้ยินแบบเพื่อนลงเพื่อนเล่ามาบ้างเปล่าแบบเจอมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ย
มีเจอในแท็กซี่อะไรเงี้ยมาก
เขาทำอะไร
ก็ประมาณใช่เดี๋ยวจะคำพูดประมาณเนี้ยค่ะ
รับด้วยคำพูดแล้วถ้าอยากจะบอกไอ้แท็กซี่คันนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าอะไร
กลับไปนอนเถอะ
มึงกลับไปนอนเถอะแล้วพี่ล่ะ
ไปตายซะ
ตายซะแค่นั้นเหรอ
ในห้างเหรอคะไม่เคย แต่ว่าเคยแบบไปเดินสวน แล้วเดินเดินอยู่
เดินสวนนี่เดินสวนกับคน
จากตุ
อ๋อโอเค
เหมือนไปเดินสวนแล้วทีนี้แบบว่า รู้สึกกระเป๋ามันขยับได้
แล้วทำไง
ไปเห็นเป็นแบบมือกำลังล้วงเลย
แล้วทำไงอ่ะ
เราก็หันไปมองเขา เขาก็เดินไป
หนีไป
แล้วก็เอามือออกแค่นั้น
แล้วถ้าเราจิกหัวเขากลับมาได้เนี่ยอยากจะบอกเขาว่าอะไร
ผิดคนละ
ไม่ค่อยเจอในห้างนะส่วนใหญ่จะขโมยเขาตลอดเลย
อ่ะคือขโมยเอง
ขโมย
โอ้เนี่ยค่ะมิจฉาชีพค่ะจับจับจับเลยค่ะอ่ะ
โดยเฉพาะแบบแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขโมยแอลกอฮอล์ไม่เคยเจอแล้วเคยแบบได้ยินแบบเพื่อนอะไรอย่างงี้เล่าบ้างไหมคะเรื่องมิจฉาชีพ
แล้วมิจฉาชีพก็มีนะ
เป็นไงคะเล่า
แต่ตัวเองก็เคยเดินโดนตรงเนี้ยเลยค่ะ ตรงเวิร์กเนี้ยตรงนั่งเล่นเลย โดนกระชากกระเป๋าเดินอยู่
แล้วเราทำไงอ่ะ
ไปมาแล้วก็ปึ๊บไปเลย
แล้วเราทำไงอ่ะ
แจ้งความตำรวจไม่ช่วยอะไร
ก็คือช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าอยากจะบอกไอ้ตำรวจคนนั้นได้อยากจะบอกว่าอะไร
ช่วยเพอะ
อะไรถ้าจะบอกอะไอ้โจรที่ขโมยกระเป๋าแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าอะไร
กระเป๋าแพง
ไม่เอากระเป๋าคืน
ไอ้เรื่องมิจฉาชีพเนี่ยผมแบบ
พี่ทำเอง
ต้องระวังด้วย ระวังด้วยเมื่อกี้ไปงานตรงอีกที่หนึ่งมา เงินหายไป1,000ผมโกรธมาก
ทำอะไร
ทำไมครับทำไมครับ
ไปชุลมุนข้างในมาได้10,000 กว่าอุ่นใจ
แล้วทำไงคะ
ได้คืนมาตั้ง10,000 กว่า สบายใจเลย
พี่นั่นแหละมิจฉาชีพ
เอาเหรอ เอาเหรอ ไม่บอกมาเลย
แล้วเราเคยเจอบ้างไหมคะมิจฉาชีพ
เคยเจอครับ
เป็นไงคะเล่า
เดินห้างเจอตับก้นเจอตับก้นในห้าง
จับก้นตัวเองเหรอ
หันไปมองนี่ไม่กิ๊บนี่หว่า เนี่ยคนกันเองก็เลยปล่อยไป
โอ้
ก็มีบ้างแหละ
เฮ้ยตัวเธอ
ถ้าอยากจะบอกมิจฉาชีพคนนั้นได้เนี่ยอยากจะบอกว่าอะไร
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
แล้วพี่นะคะเคยเจอมิจฉาชีพในห้างสรรพสินค้า
เคยเจอโดนขโมยรถด้วยเลยครับ
อ๋อพี่โดนขโมยเอง
ใช่
แล้วพี่ทำไงกระทืบเลยปะ
ทำอะไรไม่ได้ครับต้องทำใจอย่างเดียวเลยครับ
ไม่ทำอะไรเลย ถ้าอยากจะจิกหัวมันไม่ได้เนี่ยอยากจะบอกมันว่าอะไร
ขอเหอะ
ขออะไรอ่ะ
ขอคืน
ขอคืน
โอเคขอดี
ไอ้เรื่องมิจฉาชีพเนี่ยผมบอกไว้นิดนึงนะครับไอ้เรื่องการทำบุญไปวงไปวัดเนี่ยก็ต้องระวังวันก่อนเนี่ยรองเท้าแตะเนี่ย
ๆหาย
ขโมยเข้ามาเอาอีกแล้วขโมยเห็นเป็นไม่ได้หยิบหมด ใครจะวางแล้วหยิบหมด
ว่าของผมหายไปสองคู่
เนี่ยแหละเอามาหมดแหละครับผม
ผมว่าแล้วแต่กิฟนี่เองขโมยผมไป
ครับผม อ้าวหากล้องกระพือยังไม่จบผมชอบครับสัมภาษณ์ครับผมชอบ
โอเคค่ะ ไม่มีอะไรจะสัมภาษณ์แล้ว
ไม่ได้ผมชอบติดลมแล้ว
ตอนนี้จบสัมภาษณ์แล้วเหรอเนี่ย
อะไร จบแล้ว
เขายังไม่สุดเลยเนี่ย
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกับ Sound Out True Vision ช่อง 26 นะครับผมหลังจากนี้คุณจะไม่เห็นพิธีกรสาวสวยอีกต่อไปแล้ว
เพราะพี่กิ๊ฟเป็นพิธีกรเทวแทน
จะเป็นผมครับกิฟชวนชื่นครับผม เอ้ยได้ค่าโปรโมทอะไรปะเนี่ย สมพรปากนะ ตกงานนะตกงานนะหาเลี้ยงไม่ได้เลยนะอ้าว
ก็เจอครับเจอ
เป็นไงเป็นไงเล่า
ก็ถีบเลยอ่ะจริง
ไม่มันคือยังไม่ทันทำอะไรเลยถีบแล้ว
มันไม่ใช่มิจฉาชีพมันเหมือนกับพวกโรคจิต มันเอากระจกส่องมาตรงห้องน้ำ
ทำไง ส่องดูพี่
อ่ะ เอาจริงๆสาบานได้
โอ้ my god
เราก็เลยถีบปั้งไปเลยแล้ว เราก็รอมันออกมา มันไม่ออกประมาณ2 ชั่วโมงมันก็ไม่ออก เราก็เลยไปแจ้งยามอะไรประมาณนี้ครับผม
แล้วออกมาจะเห็นหน้ามันบ้างไหม
ไม่เจอมันมันไม่ยอมออกมา เรากลับบ้านก่อนเพราะเราไม่อยากเสียเวลากับมันไงให้เขาจัดการกันทางวิธีของเขาอะไรประมาณนี้
แล้วพี่อะคะเคยเจอมิจฉาชีพที่ห้างไหมคะ
มิจฉาชีพไม่ค่อยกล้ากับพี่เพราะพี่มือไวกว่า
พี่ทำอะไรคะ
พอเขาเงื้อพี่คว้ามาก่อนแล้วครับ
โอ้โห มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะถ้าอยากจะบอกมิจฉาชีพคนนั้นได้เนี่ยอยากจะบอกว่าอะไร
ส่งผู้หญิงเถอะว่ะเฮ้ย
แล้วพี่อะคะ
อย่าเล่นกับพี่ไอ้น้องพี่ไวกว่าเยอะ
ก็ยังไม่เคยเจอค่ะ แต่ก็เคยได้ยินมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเดินห้างก็ต้องระวังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงเป็นยังไงที่ได้ยินมา
อาจจะมีการเดินตามอะค่ะ แล้วพอแบบไปจุดที่ลับตาคนเขาอาจจะมาประชิดเราได้อะไรอย่างเงี้ย โดยที่แบบอาจจะเอาแบบยาสลบมาแตะหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเดินต้องระวัง
แล้วเคยเจอบ้างไหมคะเคยเจอไหม
ไม่เจอค่ะน่ากลัวกว่ามิจฉาชีพ
น่ากลัวกว่ามิจฉาชีพไม่จริง
ไม่เคยเจอค่ะแสดงว่ายังโชคดีอยู่อะค่ะ
ไม่เคยเจอเพื่อนญาติพี่น้องก็ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอค่ะ
อ๋อโอเคโชคดีมากๆเลยอ่ะแล้วถ้าอยากจะบอกมิจฉาชีพคนนั้นได้เนี่ยอยากจะบอกเขาว่าอะไร
กลับตัวเถอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยงานการมีทำงานการดีๆ มีทำเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ไปทำงานสุจริตดีกว่า
ก็เคยเจอบ้างค่ะ
เป็นไงคะเล่า
ก็เดินมาตามถ่ายรูปอะค่ะใต้กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยหันไปใส่มวยไทยเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็โอเค
แล้วเราทำอะไรไปอ่ะ
ก็เขาถ้าแอบถ่ายอย่างเงี้ยใต้กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดึงมากระทืบกระทืบกระทืบ
จริงป่ะถ้าเกิดแบบอยากจะจิกหัวมันไปด่าเนี่ยอยากจะด่ามันว่าอะไร
เออ ด่าไม่ค่อยเป็นอะค่ะด่าว่าอีชั่วแล้วกันค่ะ
สาธุเดชะบุญไม่เคยเจอครับดีแล้วครับ
ไม่เคยเจอนะคะดีแล้ว
ผมแต่ว่าก็มีเพื่อนๆที่เจอเยอะ ก็จะโดนกรีดกระเป๋าหายไปเลย คือกระเป๋าอยู่ครบครับ แต่เขากรีดอย่างงามมากว่าแบบว่าให้ไปเย็บกลับให้ได้ด้วย นะฮะคือเหมือนโจรเขามีเทคนิคว่า เอาไปแล้วนะ อย่าโกรธเขานะ เพราะว่าไปเย็บใหม่ได้
กรีดเบาๆให้รู้ให้ไม่รู้อะ
คือไม่รู้แต่ว่าของหายหมดเลยนะฮะแต่ว่าสามารถเย็บได้กระเป๋าใช้ได้ใหม่จริงๆครับเขารู้ตะเข็บดีมากฮะ
แล้วถ้าอยากจะบอกไอ้โจรคนนั้นได้เนี่ยอยากจะบอกเขาว่าอะไรคะ
อย่าไปเอาของเขาเลย
สงสารเถอะ
สงสารเถอะเป็นคนแอนตี้เรื่องการขโมยจริงๆแบบอึดอัดมากดูหนังเรื่องเกี่ยวกับขโมยจะแบบ
ถ้าทำได้อะ
ไม่ใช่ของเขา
ถ้าทำได้อยากจะทำอะไรอยากจะทำอะไร
คืออยากจะหยุดเวลาแล้วก็ไปเคาะหัวคนพวกขโมยอะครับว่า ไปขโมยของเขาทำไม ถ้าเกิดลองนึกภาพกลับกันแล้วมีคนมาขโมยของเองเองคงไม่ชอบเหมือนกัน ครับ
มันก็คงไม่ฟังเราหรอกเนาะ
อันนี้ร้อนใช่ไหมครับนี่เหงื่อหรืออะไรอะครับ
ร้อนค่ะร้อนแล้วพี่อะคะพี่ไม่ร้อน
อ๋อร้อนนะ อันนี้เดินมาจากร้านนู้นครับไปงานมาเมื่อกี้
อ๋อเหมือนกันค่ะเดินมาเหมือนกันค่ะ
เดินมาเหมือนกันอันนี้ทำงานหลายร้านนะนี่
โอ๊ย ยังแต่ว่า แค่ได้ยินข่าวก็กลัวแล้วอ่ะทุกวันนี้ก็ไม่กล้าไปไหนคนเดียวแล้วตั้งแต่ข่าวที่มีน้องใช่ไหมน้อง ก็ กลัวแล้วอ่ะ
อ๋อก็คือไม่เคยเจอแต่ว่าเคยได้ยิน
ยังเคยได้ยินค่ะเคยได้ยิน
ถ้าอยากจะบอกมิจฉาชีพคนนั้นได้เนี่ยอยากจะบอกว่าอะไร
คือตอนนี้มันมีหลายรูปแบบมากมีทั้งที่ล่าสุดก็คือทำโทรศัพท์ตก แบบเขาทำตกของเขาเองแล้วก็มาแอบว่าเราเป็นคนทำแล้วเรียกร้องค่าเสียหาย ก็มีก็แบบฝันอยากจะบอกว่า อย่าทำอย่างนี้เลยอาชีพสุจริตอะมีเยอะแยะนะคะคนเราทุกคนอะหาเงินได้ยากทุกคนอยู่แล้วเงินของพวกเราอะหามาได้ยาก อย่าทำแบบนี้เลยไม่ work หรอกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วพี่อาอยากจะบอกว่าอะไร
บอกว่าอะไรคะ
เราก็จะบอกมิจฉาชีพว่า
ว่า
พี่ทำไปเถอะค่ะ แล้วพี่เข้าคุกไปนะคะ พี่โดนอัดตูดแน่
โอ้โห นี่ก็คือเสียงของพวกเขานะคะ ในรายการ Sound Out ค่ะ วันนี้นะคะ มาต่อก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นี้มากๆเลยนะคะ กับมิวค่ะ ครั้งหน้านะคะ มาต่อจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามมาต่อยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ
<laughs>